คุณทักษิณบอกว่าเราต้องเอา demand และ supply มาวิเคราะห์ในเรื่องนี้
อืม
ในเรื่องยาเสพติด
ครับ
ผมสะดุ้งแล้วก็เห็นด้วยเลยนะ ว่าจะต้องเอา demand และ supply มาวิเคราะห์ คุณทักษิณบอกว่า ปกติเนี่ย supply เนี่ยก็คือคนผลิตคนค้า พอมันผลิตราคาแล้วก็อยากที่จะให้มี demand เพิ่มขึ้น ก็ไปกระตุ้นทำให้ demand เพิ่มขึ้น
ครับ
เข้าท่าเว้ย แล้วเราก็จะต้องปราบปราม แต่แค่นี้คือเศรษฐศาสตร์ 101 คอร์สแรกเนี่ยมันสอนแค่นี้
แค่ demand กับ supply อย่างนี้เหรอ
ว่า supply create its own demand เนี่ย
ครับ
supply มันก็จะไปสร้าง demand ขึ้นเพื่อให้มันระบบมันเดินในว่า แต่ผมคิดว่าถ้าคุณทักษิณเรียนเศรษฐศาสตร์และลงลึกกว่านี้ จะดีกว่านี้ และผมสงสารปปสนะปปสเข้าใจสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ค่อนข้างดี
ครับ
แต่คนปปสคงไม่กล้าขัดคอคุณทักษิณแต่ผมขอพูดเอง ผมเห็นด้วยในแง่เราต้องปราบปราม แต่ไม่ใช่ทำแต่เรื่องปราบปรามลูกเดียว คุณต้องลด demand ให้ได้ เพราะถ้าคุณปราบปรามคุณไม่มีวันชนะ ไอ้ราคาที่มันเข้าประเทศ
ใช่
กับราคาภายในกับราคาที่ส่งออกมันจะสูงมากใช่ไหม
คือยิ่งปราบเท่าไหร่ความเสี่ยงสูงเท่าไหร่ ผลตอบแทนมันก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น
เพราะมันหายากมันลำบากมันต้นทุนมันก็เลยต้องราคาก็สูง